ใช่ใช่ อืม ว่าแต่ จะกลับแล้วเหรอ เฮ้ย แวะมายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเพื่อน เอางี้ไหนๆก็มาแล้วสักหน่อยปะ ประเดิมเลยคนแรก เอาไหม เฮ้ยทำไมทำหน้างั้นนะเพื่อน ก็รู้อยู่ว่าฝีมือเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะ รายแรกคนแรก ฉลองร้านเปิดใหม่เอาไหม โหรีบกลับไปไหนวะฮะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยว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  จะว่าไปแล้วก็ เราก็นึกถึงวันเก่าๆว่ะเพื่อน นึกถึง วันที่นายเนี่ย เปิดร้านขายข้าว จำได้ไหม วันนั้นนะ เราเป็นลูกค้าคนแรกที่ไปอุดหนุนนายเลย อร่อยนะข้าวนายตอนนั้นอะ ถึงแม้ว่าไข่ดาวมันจะไหม้ไปนิดนึงนะ แต่เรา นึกนึกแล้วคิดถึงเนาะตอนนั้น ว่าไหม เอออยู่ๆก็นึกถึงความหลังแล้วก็เรื่องนี้อีกเรื่อง ที่ตอนนั้นนายทักแชทเรามาบอกว่า ให้ไปหาหน่อยแบบ อยากลองตัดผมอะใช่ไหม นายตัดหัวหุ่นตัดอะไรมาเราว่าไว้ใจนายเนาะเห็นนายแบบตัดมาเรียนมานานเราก็ประเดิมเลยคนแรกเลยหัวจริงก็คือเราเลย จำได้ไหมเราคนแรกเลยนะ เราเป็นลูกค้าคนแรกของนายเลยนะตอนนั้นน่ะเราไว้ใจนายมากเราให้นายเล็งทรงผมเราเต็มที่เลยอะ เฮ้ยวันเก่าๆเนาะ วันนี้ไม่มีลูกค้าร้านสักเลยร้านสักเพิ่งเปิด แล้วก็จะกลับแล้วใช่ไหมเพื่อน วันนี้ร้านก็เงียบๆเนาะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกันก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะเพื่อน ฮะ จะสักเหรอ เฮ้ย เอาดีเอาดี โห งั้นเอาเป็นตรงไหล่ใช่ไหม ตรงไหล่นะอ่า เอางี้ ถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่า คันไม้คันมือแล้วอยากสัก only you only one ลายเดียว ลายเดียวในโลก ตรงไหล่นะ เฮ้ย เอาเลยเพื่อนเอาเลยนั่งเลย เตรียมใจไว้นะเพื่อน รายเดียวในโลก สุดยอด และในฐานะที่นายเป็นลูกค้าคนแรกนะเว้ย เดี๋ยวเราทายาชาให้เยอะๆเลย เราไม่งกยาชาเลยเพื่อน เราจะทาแบบว่าสักเลือดกระฉูดเนี่ยนะ มันจะไม่เจ็บเลยสักนิดนึง เราจะทาให้เยอะๆเลย แต่เราไม่สักเลือดกระฉูดหรอก เรามืออาชีพแล้วเพื่อน ไม่ต้องกลัวจริง มาทายาชาก่อน ดีจริงๆเลยลูกค้าคนแรกนี่เป็นเพื่อนเรานี่เอง เฮ้ยนึกถึงวันที่ไปอุดหนุนกะเพราร้านเพื่อนเหมือนกันนะเนี่ยเราก็เป็นคนแรกเหมือนกันนะ เฮ้ย ที่พูดนี้ไม่ได้ทวงบุญคุณเลยเพื่อน ไม่ได้ทวงบุญคุณอะไรเลย มาเพื่อนยื่นไหล่มานั่งตรงๆนะ เราจัดให้เยอะๆแล้วเราเราไม่งกอยู่แล้วเพื่อน กับเพื่อนอ่ะ เราพอกไปเยอะมากเลย ไม่รู้สึกแน่เลย เราไม่เสียดายหรอก อ่านั่นแหละแลบไว้ ทิ้งไว้สักห้านาทีนะ ห้านาทีมันก็เริ่มช้าแล้ว เดี๋ยวเราลองเอา เอาเข็มนะจิ้มเข้าไปในเนื้อดูจิ้มไปลึกๆเลยว่าเจ็บไหมนะ ล้อเล่นนะเพื่อนล้อเล่น เพราะจริงๆแล้วเวลาเราเทสยาชาเนี่ยเราไม่เอาเข็มหรอก เดี๋ยวเราเอากรรไกรเนี่ยลองตัดดูว่าแบบเข้าเนื้อนายแล้วนายเจ็บไหม ถ้าเกิดตัดแล้วนายไม่เจ็บก็คือมันได้ผลนะเพื่อน อ่ะจริงจังดิ แล้วเดี๋ยวเราใช้เครื่องสั่งนี้เลย นี่เลยไม่เคยลองเนื้อใครเลย แบบไร้สายนะ มันเป็นเครื่องสักแบบประเภทเพนนะ เป็นคล้ายๆปากกา มันจะไร้สาย เพราะว่าเคยเห็นปะ เวลาแบบเครื่องพวกประเภทคอยอะไรเงี้ย มัน มันค่อนข้างจะแบบมีสายพลุงพลังนะเพื่อน ถ้าแบบนี้นะถนัดมือเลย ก็มีหลายระดับด้วยเห็นไหม อันนี้สวิตช์ อันนี้ระดับแรกนี่ หนังยุ่ยนะ ระดับที่สองนี่ เหนือเปิดนะเพื่อน ระดับที่สามนี่ เส้นเลือดขาดนะ มาเพื่อนเรา เราไม่แกล้งแล้ว เรา เราไม่อำนายละ ห้านาทีแล้ว ยาชาทำงานแล้ว เดี๋ยวสักเลยดีกว่า เพราะว่ายาชาเนี่ยมีฤทธิ์ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ พอใกล้หมดแล้วเนี่ยมันอาจจะเจ็บก็ได้นะ มาพร้อมแล้ว เดี๋ยว ทาวัสลีนก่อนนะ เวลาเช็ดหมึกเนี่ยมันจะได้เช็ดง่ายๆนะ ทาเยอะๆเลยวัสลีน วันนี้เราไม่งกอุปกรณ์เลยเพื่อน เราจัดเต็ม มันจะได้เช็ดหมึกง่ายไงเพื่อน วัสลีนนั่นแหละดี เวลาเราสักเนี่ยนะ พอสักไปแล้วหมึกมันเริ่มเลอะนะ เราก็เอาทิชชู่เนี่ยหรือสำลีเนี่ยปัดๆนะ เพราะว่าทาวัสลีนเนี่ยมันจะแบบทำให้หมึกเนี่ย ออกง่ายนะ หมึกที่มันเปื้อนนะเนาะ โห โอเค เสียงนี้น่าจะไม่ผ่อนคลายเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ขอหลุดโลแป๊บนึงนะ ขอหลุดโลแป๊บนึงนะครับ แต่เสียงนี้น่าจะไม่ผ่อนคลายเท่าไหร่นะ อาจจะเหมือนเสียงช็อตหรือเสียงอะไรเงี้ยเนาะ ขอเป็นแบบใส่ layer sound ทีหลังเอาดีกว่า เดี๋ยวเราใช้เครื่องนี้เลย ตัวเดียวครบจบนะ มันเอาแล้วแปะลอกลาย มันเอาแล้ว อย่าไปพูดที่ไหนนะเพื่อน มันเอาแล้ว สองพัน นี่เครื่องสักปี สองพันยี่สิบสี่ นะ มาจากอนาคตอีกสองปีข้างหน้า อย่าลืมนะเพื่อน เจ็บบอกเจ็บนะ นายได้กินแอลกอฮอล์ กินเบียร์กินเหล้ามาก่อนป่ะเนี่ย เพราะว่าถ้ากินมาเลือดมันออกเยอะนะ หลับตาไปก็ได้เพื่อน สักพักนึงอ่ะเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เฮ้ยเจ็บได้ไงวะ ยาชาทาไปเยอะเลยนะ หลับตาไปเลยเพื่อนหลับตาไปเลย ไม่ต้องสนใจนะ เดินเส้นใกล้เสร็จแล้ว เจ็บเหรอ เจ็บไง อ่าเดี๋ยวเบาลงหน่อย พักก่อนไหม ไม่ต้องพักหรอก นิดเดียวเอง <laughs> เสร็จแล้ว เดินเส้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเช็ดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเช็ดก่อนนะ มา ยืดมา โอเค เช็ดดูลายก่อนเพื่อน ดูเส้นก่อน เส้นชัดเลย เดี๋ยวเราบอกว่ามันแปลว่าอะไร เท่ บอกเลยเท่ ลายเดียว ในโลก ลายเดียวในโลกเลย ขอย้ำ ต่อเลยนะ เจ็บบอ อืม รอบนี้หัวเข็มมันใหญ่หน่อยอ่ะ มันเป็นแบบ มันเป็นแบบลงดำอ่ะเนาะ เป็นแบบฝนฝนแรงเงาอ่ะ มันจะมีประมาณ สี่ห้าหัว หัวเข็มอ่ะนะ มันเป็นเข็มแบบแผงๆอ่ะ เมื่อกี้คือมันสองหัวไง เข็ม เจ็บหน่อยนะเพื่อน เจ็บหน่อยนะ เจ็บหน่อยนะ มันแรงเงาอ่ะ มันจะฝนฝนเอาอะ เมื่อกี้เราเดินเส้นไปแล้วไง ทนนิดนึง ทนนิดนึง ทาวัสลีนหน่อย เริ่มแบบลมไม่ค่อยออก ต่อต่อ อ๋อ อันเนี้ยนะ อันนี้เลือดเพื่อนไง ไม่เยอะเลย เอาก็เห็นไหมบอกว่าเจ็บอ่ะ เนี่ยดู <laughs> ไม่เยอะเลยแค่นี้เอง นะ ชุ่มสำลีเลย ไม่เยอะไม่เยอะ เฮ้ย จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว ทนหน่อย โห มา มาถึงขั้นนี้แล้ว หึ เจ็บเหรอ เบามือแล้วนะเออ เดี๋ยวเบาอีกเดี๋ยวเบาอีก จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อันนี้เราเราเร่งให้ไงเพื่อน เดี๋ยวยาชาจะหมดแล้ว ยาชาหมด ก็ทาใหม่ได้แหละแต่เดี๋ยวมันขาดตอนเนี่ยเอาแบบทีเดียวเสร็จไปเลย มาตัวอักษรสุดท้ายแล้ว ฮะ อ๋อเช็ดเลือดเพื่อนไง ธรรมดาเนาะเวลาสักเลือดก็ต้องไหล นิดเดียวเอง นิดเดียวนิดเดียว อ่าเสร็จแล้ว ฮะ เยอะอะไรเพื่อนไหลนิดเดียวเอง มันก็ต้องมีเลือดออกกันบ้างแหละ ว้าว เสร็จแล้วเพื่อน ดูดูดู เดี๋ยวหยิบกระจกให้ดู ดูดีๆ ดูดีๆ เป็นไง เท่ไหม เฮ้ย ดีแล้วที่เพื่อนชอบนะ ลายเดียวในโลกนะ Limited Exclusive นะ ฟรีนะงานนี้ ขอบใจมากเลย ลูกค้าคนแรกของเรา แต่ว่าหน้าเพื่อนซีดๆนะ พักผ่อนเยอะๆนะ หน้าซีดหมดแล้ว ตอนแรกมาหน้ายังไม่ซีดเลยเป็นไรอะ เจอกันเพื่อน เจอกัน นี่นี่นี่ตรงนี้ก่อน อ่า แอลกอฮอล์อยู่ตรงนู้นเลย โอ้ เป็นไรอะ หน้าซีดหมดเลย เพื่อนเรา